เกมทายชื่อซูชินี้หน้าอะไร เริ่ม ข้าวสาหร่าย อ่ะไม่ได้แล้วหนู
สาหร่ายวากาเมะเหรอ สาหร่าย
ไหนสาหร่ายอ่ะ
เออ ก็สาหร่ายไง
เขาเรียกว่าอะไร
มันมีชื่อทางการครับ
ยำสาหร่าย
ถูกต้อง
คุณ โอ้โหมาเหนือเลยปลาหมึก
ไม่รู้ขาดอีกตัวนึงอ่ะ
ปลาหมึกปลาหมึกย่าง ปลาหมึกสดห่วย แล้วหนูไม่กินปลาหมึกปลาหมึกก็ปลาหมึกสาหร่ายอะ
ทาโกะ เอ้า
หนึ่งสอง
ปลาหมึกซูชิ ปลาหมึกทาโกะ ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกไก่
ปลาหมึกยักษ์โอเคข้าวหน้าไข่หวาน
หวาน
โอ๊ยไม่เอา
อ้าวไม่ไม่ไปละ
เอ้ย
หนูรู้
สตันสตันโอเค
ไข่กุ้ง ไข่ปลาริวกิวเหรอ ไข่ปลาริวกิวเหรอ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ไข่ปลาแซลมอน ไข่หอยเม่น ปลาโอ
อะไรอ่ะ ปลากระพงปลาซาบะ เอ่อมีอีกอันหนึ่งปลาเอ่อปลาปลาปลาอะไรอ่ะปลาทูน่า
หอยปีกนก
เฮ้ย
ทำไมเป็นหอยอ่ะ
อ่าหอยโอตาเตะ โอตา
อย่านะแม่เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
เออ อ๋อเออว่ะ ทูน่า
เอิม
อะไรหนู
ปลาปลาเดี๋ยวนะแป๊บนึงที่แม่ชอบกินอ่ะซาบะดองยา
ปลาเลยนะ
ซาบะดอง
โอ้ยไม่รู้หมดเลยอ่ะ
ปลาไหลญี่ปุ่น
ถูกต้อง
เออ
เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นมาก่อนไหม
อันนี้คือฟัวกา
เอ๊ะ